ครับวันนี้ผมมาแนะนำวิธีการใช้งานเครื่องผลิตออกซิเจนนะครับตัวยี่ห้อยาซีนะครับเป็นสินค้า เกรดการใช้งานของโรงพยาบาลนะครับก็คือเกรด medical เราสามารถใช้งานที่ สำหรับผู้ป่วยที่โรงพยาบาลนะครับที่มีอาการหนักหรือผู้ป่วยที่ต้องการออกซิเจนเพิ่มที่ที่อยู่ที่บ้านก็ได้นะครับตัวเครื่องของยี่ห้อยาซีนะครับเครื่องผลิตจะมีสองรุ่นนะครับก็คือรุ่น ที่อัตราการหายใจสิบลิตรนะครับก็คือเราสามารถปรับอัตราการไหลของลมออกซิเจนได้สูงสุดสิบลิตรแล้วก็อีกรุ่นหนึ่งนะครับก็คือเป็นรุ่นห้าลิตรหมายความว่าเราสามารถปรับอัตราความข้นออกซิเจนอัตราการไหลได้สูงสุดที่ห้าลิตรนะครับอันนี้เป็นส่วนประกอบของตัว accessory หรือว่าอุปกรณ์ที่มาพร้อมกับเครื่องผลิตออกซิเจนนะครับก็จะประกอบด้วยกระป๋องน้ำให้ความชื้นนะครับเราใส่น้ำเข้าไปข้างในแล้วก็มีสายสำหรับต่อระหว่างกระป๋องน้ำให้ความชื้นกับเครื่องผลิตออกซิเจนนะครับแล้วก็อุปกรณ์ใช้งานอีกอันหนึ่งก็คือเป็น nasal oxygen cannula นะครับเราใส่ สำหรับใส่จมูกนะครับแล้วก็ เป็น ออกซิเจนแมสนะครับก็คือในกรณีที่เราอาจจะใช้เป็นแมสคือครอบทั้งจมูกและปากนะครับเราสามารถเลือกใช้ระหว่างออกซิเจน cannula หรือออกซิเจนแมสได้นะครับแล้วก็จะมีคู่มือการใช้งานให้ครับผมทีนี้เรามาดูเริ่มวิธีการใช้เครื่องนะครับหลังจากที่เราแกะเครื่องมาจากกล่องนะครับให้เราดึงพลาสติกที่ปิดหน้าจอออกนะครับพลาสติกนี้เรา ดึงออกทันทีเลยนะครับหลังจากนั้นเราก็ต่อ ตัว กระป๋องน้ำนะครับโดยเราใส่น้ำตามระดับนะครับ และน้ำที่ใส่ก็ต้องเป็นน้ำสะอาดหรือเป็น water sterile นะครับหรือว่าเป็นน้ำกลั่นนะครับพอเราใส่น้ำนะครับเราก็ประกอบเข้ากับตัว เครื่องผลิตออกซิเจนโดยวางตำแหน่งอย่างนี้นะครับหลังจากนั้นเราก็ต่อ นะครับจากตัวเครื่องผลิตออกซิเจนนะครับเป็น outlet ออกซิเจนเข้ากับกระป๋องน้ำให้ความชื้น นะครับ ส่วนปลายด้านนี้เราจะต่อกับเป็นตัว nasal cannula หรือต่อกับ แมสออกซิเจนก็ได้นะครับเราสามารถต่อที่จุดนี้ได้นะครับอีกปลายด้านหนึ่งก็ที่เป็นตัว cannula เราก็ไปใส่จมูกนะครับหลังจากนั้นเราก็เปิดสวิตช์นะครับการใช้เครื่องสวิตช์ปิดเปิดอยู่ด้านหลังนะครับ ครับเรากดสวิตช์เปิดเครื่องนะครับ หลังจากที่เรากดสวิตช์เปิดเครื่องนะครับหน้าจอแสดงสถานะ การใช้เครื่องก็จะขึ้นเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ อพอเราเริ่มใช้เครื่องนะครับขณะนี้สังเกตว่าเครื่องยังไม่มียังไม่ได้ปล่อย flow ออกมาจากเครื่องผลิตออกซิเจนนะครับพอเราเปิดสวิตช์ด้านหลังเสร็จแล้วเรากดเพื่อเริ่มการใช้เครื่องโดยการกดสวิตช์ on off ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นพอเราเปิดสวิตช์ on off นะครับ ให้เราปรับ flow ที่เราต้องการนะครับ โดยใช้ปรับ อย่างนี้นะครับ อย่างเช่นเราต้องการ flow สี่ลิตรนะครับ เราก็ปรับ ให้ลูกลอยนะครับ อยู่ที่สี่ลิตรนะครับ ซึ่งขณะนี้สังเกตพอเราเปิด flow นะครับ เครื่องก็จะเริ่มทำงาน โดยเราสังเกตที่กระป๋องน้ำให้ความชื้นนะครับ flow ก็จะเข้ามา อย่างนี้นะครับ พอเราปรับเสร็จเรียบร้อยนะครับ ขณะใช้งานนะครับ เราสามารถมีมีปุ่มควบคุมการทำงานของเครื่องทั้งหมดสี่ปุ่มนะครับ ก็คือ on off นะครับ ถ้าเราจะปิดเครื่อง เราก็กดสวิตช์ปิดนะครับ หรือถ้าเราจะเปิดก็คือกดอีกครั้งหนึ่ง นะครับ กรณีที่สองนะครับ กรณีปุ่ม อ่า timing นะครับ ในกรณีที่เราจะตั้งเวลาการใช้เครื่อง อย่างเช่นเราต้องการตั้งเวลาใช้เครื่อง เราสามารถที่จะปรับโดยใช้ปุ่มนี้ได้นะครับ อย่างเช่นต้องการใช้เครื่อง สามสิบ นาที เราก็ปรับไปที่ สามสิบ นะครับ เครื่องจะทำงานต่อเนื่องตลอด สามสิบ นาที หลังจากนั้นก็จะหยุดทำงานนะครับ แต่บางครั้งบางเคสถ้าเราไม่ต้องการตั้งเวลานะครับ เราก็ปรับเป็นศูนย์ นะครับ เพราะเราจะหยุดใช้เครื่องเราก็มากดสวิตช์ปิดได้นะครับ แล้วก็ปุ่มสุดท้ายคือปุ่มตัว voice นะครับ ซึ่งเครื่องนี้นะครับ เราสามันจะมีลักษณะการประกอบการใช้เครื่องเนี่ยก็จะมีเป็นเสียงบอกการใช้เครื่องนะครับ แต่ถ้าเราไม่ต้องการจะให้เครื่องบอกเราก็กด ปิดตัว voice ได้นะครับ อันต่ออันดับสุดท้ายนะครับ ระหว่างการใช้เครื่องนะครับ การดูแล เครื่องนะครับ มันจะมีลักษณะของตัวกรองด้านหลังเครื่องนะครับ ก็จะมีตัวกรองสอง สองแบบนะครับ ก็คือตัวกรองหยาบตัวนี้จะเป็นสีดำนะครับ ให้เราทำความสะอาด ทุกอาทิตย์นะครับ หรือว่าถ้าปริมาณการใช้เครื่องบ่อย เราก็สามารถถอดออกมาทำความสะอาดก่อนได้ แล้วก็จะมีตัวกรองแบบละเอียดแบบชนิด เอ พี เอ นะครับ ก็จะประกอบสำเร็จภายในเครื่องนะครับ อันนี้เราก็จะเปลี่ยนตามอายุการใช้งานนะครับ ออกซิเจน Analyzer นะครับ เป็นตัววัดเปอร์เซ็นต์ออกซิเจน ขณะนี้ผมยังไม่ได้เปิดเครื่องใช้งานนะครับ ความเข้มข้นออกซิเจนก็จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทีนี้เรามาดูว่าขณะที่เราใช้งานเครื่องนะครับ นะครับ สังเกตว่าพอเราเริ่มเปิดใช้งานเครื่องนะครับ ผมปรับความเข้มข้นตอนนี้อยู่ที่ประมาณ สอง ลิตรต่อนาทีนะครับ ความเข้มข้นออกซิเจนก็จะขึ้นไปนะครับ ซึ่งตามสเปคของตัวยาซีนะครับ เราสามารถความเข้มข้นออกซิเจนอยู่ที่ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ บวกลบสามนะครับ ผมจะปรับเปลี่ยนโฟลว์นะครับ จาก สอง ลิตรเป็นประมาณ หก ลิตรนะครับ สังเกตว่าความเข้มข้นออกซิเจนนะครับ ไม่ได้ลดนะครับ เพราะฉะนั้นเพราะโดยหลักการเครื่องผลิตออกซิเจนเมื่อกำลังอัตราการจ่ายสูงขึ้นการลดทอนออกซิเจนก็จะมากขึ้นแต่ของยาซีนะครับ สังเกตว่าความเข้มข้นออกซิเจน ก็จะคงที่นะครับ ตอนนี้ผมปรับ หก ลิตรนะครับ สุดท้ายผมจะลองปรับ flow ที่ สิบ ลิตรนะครับ สิบ ลิตรเราสังเกตดูว่าความเข้มข้นของออกซิเจนก็ไม่ได้ลดทอนลงนะครับ นี่คือเปอร์เซ็นต์ออกซิเจนที่วัดได้นะครับ ขณะตอนนี้อยู่ที่ สิบ ลิตรต่อนาทีนะครับ